สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับแอดยีนสายรูดอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ๋าหรือว่ายีนชาแนลนะคะ ค่ะวันนี้ก็จะพามาชมแนวทางหุ้นไทยนะคะ วันนี้ก็หุ้น เมื่อวันที่6เนาะแนวทางไม่ออกนะคะ วันที่6เนาะสงสัยจะหยุดเนาะเป็นวันหยุดนะคะตะเลิกหรือเปล่าเนาะ แนวทางไม่ออกมาวันที่6เนาะแต่ยีนก็ไม่ได้ลงให้อีกนะคะ ก็ มีพี่น้อง FC ถามเนาะว่าแอดมินไม่ลง แนวทางหุ้นให้หรอ ก็บอกว่าให้เอาตัวเก่านะคะ ให้เอาวันที่6เลยเนาะเพราะว่าวันที่6ไม่ออกก็เอาวันที่6มาออกวันที่7เลยนะคะ มาลงวันที่7ให้เลยเนาะแบบ เพราะว่าวันที่6ไม่ออกก็ตามตัวเก่าเลยเนาะเพราะว่ายังไม่ออกก็ ต้องเป็นตัวเก่านั่นแหละที่ยีนวางไว้ให้เนาะ ก็ให้เด่น1นะคะรูด1เนาะเพราะแอดยีนสายรูดก็เน้นรูดเนาะนี่ตัวรอง บางทีก็มาบางทีก็ไม่มานะคะ วันนี้ตัวรองไม่มานะคะสำหรับวันที่7เนาะแต่ตัวเด่นมานะคะ มาทั้งเช้ากับบ่ายนะคะบ่ายแต่มารอบเย็นนะคะ เช้าก็มารอบเที่ยงเนาะมารอบ2นะคะ รอบแรกไม่มานะคะ รอบแรกไม่มาเนาะ ก็มารอบ2ก็โอเคนะคะ ก็ยังไหวอยู่เนาะ เช้า รอบเที่ยงได้10ตรงๆนะคะ ตัวนี้เนาะ ส่วนรอบบ่ายรอบแรกก็ไม่มานะคะ มารอบเย็นรอบปิดก็10ตัวเดียวกันนะคะ10ล่างเนาะ ส่วนตอนเที่ยงก็เป็น10บนเนาะ2ตัวบนนี่2ตัวล่างนะคะ ก็มาตัวเดียวกันก็ถือว่าโอเคนะคะ มารอบเช้าแล้วเราก็ไม่ต้องไปต่อก็ได้นะคะ เราไม่ต้องไปต่อเนาะ รอบเช้ามาเราก็จอดแล้วพี่น้องไม่ต้องตามไปไหนนะคะ ก็จอดอยู่กับบ้านนะคะ เพราะว่าหนทางข้างหน้าเรายังไม่รู้เลยว่า จะเป็นยังไงเนาะก็มาแล้วเราก็ไม่ต้องตามนะคะ ก็แค่นี้ก็โอเคแล้วเนาะก็ยังไหวอยู่นะคะ ก็2รอบเนาะ เช้ากับเที่ยงนี้บ่ายกับเย็นเนาะก็2รอบ2รอบ เช้าก็มาบ่ายก็มาก็โอเคแล้วนะคะ ก็ไทยก็ลงให้ต่างหากเนาะเพราะว่าบางทีตัวเด่นมาด้วยกันก็จริงอยู่แต่บางทีก็มาแยกกัน อย่างวันนี้ น่าจะมาตัวเดียวกันเนาะอย่างนิเคกับไทยก็ไม่เป็นไรเนาะก็แยกให้ดีกว่า แยกให้ดีกว่าเนาะ เพื่อความชัวร์นะคะ เพราะว่าให้เม็ดเดียวเหมือนกันตัวรองก็คือใครจะเอาก็ได้ไม่เอาก็ได้นะคะสำหรับตัวรองเนาะกันไว้เฉยๆแต่ที่แน่ๆก็ให้เม็ดเดียวถ้ามาก็มานะคะ ถ้าหลุดก็คือหลุดไปเลยนะคะ ถ้ามาก็คือมานะคะถ้าหลุดก็คือหลุดปุดลุดไปเลยจ้ะพี่น้องจ๋า วันนี้ก็มาตามต่อนะคะวันที่8เดือน4ปี64นะคะกับแนวทาง หุ้นไทยนะคะสำหรับพี่น้อง FC หุ้นไทยเนาะ หุ้นไทยช่อง9เจาะ2ตัวบนล่างนะคะ3ตัวไม่ได้เจาะนะคะ แค่2ตัว ก็ยังหายากอยู่ เอา2ตัวพอเนาะตัวเดียวนี่ก็ยังหายากอยู่พี่น้องตัวเด่นตัวเดียว สายวิ่งสายรูดเนาะเด่นรูดเด่นรูดนะคะเซตแอดยีนสายรูดก็เน้นรูดอย่างเดียวจ้ะพี่น้องจ๋า วันนี้ให้รูด8นะคะรูด8จ้ะพี่น้องจ๋า เด่นรูด8นะคะ รอง1จะเจาะให้นะคะสำหรับตัวรอง แต่8ก็จะ รอบก็ เช้ากับบ่ายเหมือนเดิมนะคะ ถ้าเช้ามาแล้วก็ไม่ต้องตามบ่ายนะคะ เช้ากับบ่ายก็เช้า2รอบบ่าย2รอบนะคะถ้าเช้ามาแล้วก็ไม่ต้องตามนะคะ ให้ตัวเดียวนะคะ มาแล้วก็หยุดนะคะหยุดอยู่กับบ้านไม่ต้องไปเที่ยวต่อนะคะจะรูด8ให้เลยนะคะ80 81 82 83 84 85 86 87 88 89นะคะอันนี้ตัวรูดนะคะนี่เน้นรูด ตัวเด่นเจาะก็จะเจาะให้นะคะ1สำหรับเด่น1ก็จะเจาะเดี๋ยวจะเจาะ1ให้ก่อนเนาะ เจาะ1ให้ก่อนเดี๋ยวจะเน้นตัวให้เนาะ1อันนี้รองนะคะรอง1 รองก็จะเจาะให้นะคะ สำหรับตัวเจาะนะคะก็จะมี1 8 1 8 8 1มีแล้วเนาะ19 10นะคะ แล้วก็14 15แล้วก็12นะคะอันนี้คือตัวเจาะนะคะตัวเจาะตัวรองใครจะเอาก็ได้ไม่เอาก็ได้นะคะสำหรับตัวเด่นก็คือเน้นรูดตัวเดียวนะคะคือเม็ดเดียวเลย เม็ดเดียวแข็งๆเลยจ้ะพี่น้องจ๋า โดดๆเดียวๆนะคะ ก็จะมี80 81 82 87นะคะแล้วก็86แล้วก็89 เอาเบิ้ลไว้ด้วยเนาะ88 83เน้นรูดก็คือที่จริงก็เน้นรูดนะคะตัวเดียว เน้นรูดจะพี่น้องจ๋าอันนี้ก็เน้นให้เฉยๆนะคะ ค่ะคลิปนี้ก็เป็นเพียงสูตรคำนวณตัวเลขเท่านั้นนะคะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะคะชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะชมเพื่อความบันเทิงจ้า ก็ลุ้นๆไปด้วยกันนะคะสำหรับพี่น้องที่ชื่นชอบก็แคปหน้าจอไว้ชมเป็นแนวทางได้นะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ยีนด้วยนะคะ สำหรับท่านไหนไม่ชื่นชอบก็เลื่อนผ่านได้นะคะไม่ว่ากันอยู่แล้วนะคะ ก็ตัวเด่นให้ตัวเดียวนะคะเม็ดเดียวเม็ดเดียวอันนี้คือตัวรองอันนี้ ไม่เอาก็ได้นะคะแต่เสียดายตัวเด่นเหมือนกันแหละแต่ให้ตัวนี้หนักกว่าเนาะ ก็เลยเจาะให้เนาะตัวรองแต่ เน้นรูดตัวเดียวนะคะเน้นรูดตัวเดียวที่จริงก็จะให้ตัวเดียวเท่านั้นนะคะมาก็มาไม่มาก็หลุดนะคะผิดถูกยังไงก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ตัวเลขก็เป็นแค่แนวทางนะคะก็ชมเพื่อเป็นแนวทางชมเพื่อความบันเทิงนะจ๊ะพี่น้องจ๋า ค่ะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกคนนะคะสวัสดีจ้า